สวัสดีค่ะ หนูน้องอีฟจาก channel อัญญามณีสุพรรณเกษมค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้ เอฟเฟค Ghost กันนะคะ ก็อย่าสนเรื่องเวลาตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เลือกโมเดล เอาเป็นใครดีหนอ ตัวไหนดี แหลกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าแหลกก็ขออภัยค่ะ Motion กับเป็นโอดอนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดีกว่าค่ะ กันความแหลก ขออนุญาต edit cam แป๊บโอเคค่ะ ต่อมาก็มา เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งกันนะคะ ว่าจะแต่งยังไงให้ดูเหมือนผีโหลดเอ้ยไม่ใช่จะจัดฉากแป๊บหนึ่งนะคะ เก้าอี้เอาเป็นประมาณนี้ ห้องที่ชอบใช้จะเป็นอันนี้ค่ะ มันก็ใส่เอฟเฟกต์ก่อน โอเคค่ะ ก็อยากจะใส่ Pixel Blur ก่อน แล้วก็ e ghost เออเวอร์ชันไหนไม่รู้ใส่เข้าไป
ฉันก็มาปรับที่ตัวลูกะนะคะ คลิกที่ลูกะแล้วก็กด remove effect ตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ตรง ghost อันนี้ก็อย่างนี้ค่ะ จะมาที่ main แล้วก็ remove effect แล้วก็ hide and show
ก็จะประมาณนี้นะคะ ลองเล่นดู ผียังผียัง ก็จะประมาณนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวสอนจัด เอฟเฟค Ghost ด้วย เดี๋ยว จะจัดไปในระดับที่โอเค โอเค อันนี้คือตอนแรกจะทำให้หายไปจริงไม่ต้องทำตามนะคะ อันนี้สำหรับ motion odor นะคะ ผีลูกะจงประตูตัวออกมา มายังเนี่ย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อมาก็ จะทำให้ผีค่อยๆจางหายไปก็ อย่างนี้แหละค่ะ ค่อยๆลดไปทีละสองเฟรมค่ะ ผีจะค่อยๆจางหายไปนะคะ กี่นาทีแล้วนี่ แปด กี่นาทีแล้ว เจ็ดนาทีแล้ว ก็ลดไปทีละเฟรมอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ผีจะค่อยๆจางหายไปทีละนิดทีละนิดนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ จะลองดูว่ามันจะหายไปจริงหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ